สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงที่รักทุกท่านครับ วุฒิ โมเดลครับ ก็คงจะไม่ได้ปราศัยอะไรมากมายนะครับก็มาทักทายแล้วก็จะได้พูดถึงกิจกรรมที่เรากำลังจะเดินทางไปที่โคราช แล้วก็ฝากถึงพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ในเครือข่ายวิทยุกวป.หรือพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ใน กรุงเทพหรือว่าจะเป็นอยู่ที่สมุทรปราการของเรานะครับ ที่ฟังอยู่ทางไทยวอยที่ลิงก์สัญญาณไปตอนนี้ที่ศาลากลางปากน้ำ ที่เราได้ลงทะเบียนแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปที่โคราชฝาก บอกพี่น้องนะครับว่าวันนี้ชื่นใจมากแล้วก็พร้อมเพรียงกันดีมากก็ขอบคุณไปยังแกนนำพี่ๆของเราหลายๆท่านที่เป็นนักปราศัยเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็เป็นแกนนำในจุดต่างๆที่ผมได้ประสานไปแล้วก็ วันนี้มาพร้อมแล้วนะครับพี่น้องเราส่วนหนึ่งตอนนี้มาพร้อมกันแล้วแล้วก็คงจะแจ้งไปถึงพี่น้องที่กำลังจะเดินทางมาที่ศาลากลาง เรามีกำหนดการอย่างนี้นะครับว่า ประมาณเที่ยงคืนเราพร้อมกันถ้าพร้อมหมดทุกคันแล้วนะครับเรามีทั้งหมดนี่รถบัส4คันเป็นรถแอร์นั่งเย็นสบาย แล้วก็ ถ้าเต็ม แล้วเราก็จะไปก็ทั้งหมด4คันเพราะว่า ทางพี่แลมโบอีสานหรือว่าพี่สุพรอัฐาวงศ์ประสานมาที่ผมบอกว่าสมุทรปราการเนี่ยพี่โบไม่ได้มาคุกคีว่าใครเป็นใครอย่างไรบ้างพี่โบก็จะรู้จักเฉพาะแกนนำแล้วก็ที่สำคัญก็ได้สนิทคุ้นเคยกับผมบอกว่าวุฒิให้จัดการให้หน่อยน้องผมก็ได้รับการประสานจากพี่โบมาแล้วก็มาประสานกับพี่หนุ่มโคราชประสานกับพี่โกมวลพี่พี่ลมแล้วก็ทางพี่น้องกวป.ของเราแล้วก็ทาง 90.25 ผู้กล้าประชาธิปไตยวันนี้ก็ได้รับการตอบรับมาแล้วเราก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปตอนนี้ได้ข่าวว่าที่โคราชที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามีพี่น้องคนเสื้อแดงมาจากทั่วสารทิศเป็นหมื่นคนแล้วครับพี่น้องครับปรบมือให้หน่อย ปรบมือให้หน่อย วันนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะต้องเตรียมความพร้อม วันนี้เราไปมีภารกิจก็คือที่จะต้องไปฝึกอบรมไปมีระเบียบวินัย ต้องบอกนะครับว่าเราไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเปิดเผยแล้วก็มีการถ่ายทอดออกทางทีวีด้วย ฉะนั้นใครจะมาใส่ร้ายพวกเราอปพช นะครับอพปชนะครับฉะนั้นไม่มีฮะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอย่างที่พี่ลำโบ้เคยสัมภาษณ์กับผมออกทาง 90.25 ใครจะมาโจมตีใครจะมาใส่ร้ายพวกเราไม่มีฮะเราเปิดเผยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงเราต่อสู้มา6 ปี 7 ปี 8 ปีมานี้เราก็เปิดเผยหมด ฉะนั้นก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มาและอยู่ที่นี่เดี๋ยวท่านจะขึ้นคันไหนนะครับกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยขึ้นให้เต็มรถเลยแล้วผมจะมอบหมายให้ ผมจะมอบหมายให้นะครับว่าใครจะคุมรถคันนี้ไปบ้าง คันนี้ใครจะดูแลไปบ้างแล้วก็ขอพี่น้องของเราที่ฟังอยู่ที่ศาลากลางและที่กำลังจะเดินทางมาขอให้มาที่นี่เที่ยงตรงนะเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนนะครับ 24 นาฬิกาตรงเนี่ยมาเจอที่นี่ใครที่ยังโอ้เอชักช้าอยู่เดี๋ยวท่านจะไม่ได้ไปนะครับต้องบอกว่าเราเป็นรุ่นแรกใช่ไหมครับที่ปากน้ำครับ พวกเราเป็นรุ่นแรกใช่ไหมครับ ฉะนั้นรุ่นแรกมันขลังเสมอแล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าไปครั้งนี้นี่ไม่ได้ไปเล่นแล้วก็ไม่ได้ไปสนุกนะครับไม่ได้ไปฟังการปราศัยแต่เราไปปฏิบัติงานไปฝึกระเบียบวินัยแล้วก็ขอพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นกาดของ90เองหรือจะเป็นพี่น้องกลุ่มแกนก้อนต่างๆช่วยดูแลพวกเราด้วยหนึ่งขอร้องเลยนะครับพวกเราไปเที่ยวนี้แอลกอฮอล์ห้ามมีนะครับแอลกอฮอล์ห้ามมีถ้าไปถึงโน่นแล้วเขาบอกสมุทรปราการเมาเนี่ยอายเขาไหมครับ ฉะนั้นไม่มีนะครับแอลกอฮอล์ขอร้องว่าไม่มีถ้าน้ำดื่มดื่มไปเลยครับสัก5 ขวด6 ขวดเอาให้จุกนอนหลับไปเลย นะเราก็กะว่าจะไปถึงโน่นประมาณสัก6 โมงเช้าหรือ7 โมงเช้าก็จะปล่อยให้พวกเราได้ดื่มกาแฟหรือจะไปเรียกว่าทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่สนามแล้วเราก็จะอยู่ที่นั่นทั้งวันนะครับอยู่ที่นั่นทั้งวันแล้วก็จะนอนที่นั่น แล้วคงจะมีวงเล็กหรือมีเวทีเล็กๆเราจะมีนั่งโอภาปราศัยกันแลกเปลี่ยนพี่น้องที่มาจากทั่วสารทิศเพราะอะไรเราจะต้องทำความรู้จักกันแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเพื่ออะไรวันหนึ่งถ้ามีเหตุการณ์การยึดอำนาจถ้าอำมาตย์หน้ามืดตามัวยึดอำนาจประเทศหรือต้องการที่จะทำรัฐประหาร หรือจะต้องการที่จะ ควบคุมประเทศนี้พวกเราก็จะต้องได้รู้จักกันในการที่ออกไปต่อต้านหรือออกไปต่อสู้หรือจะได้วางจุดว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรปากน้ำอยู่ตรงไหนนนทบุรีตรงไหนปทุมธานีอยู่ตรงไหนกรุงเทพส่วนนายอยู่ตรงไหนพวกเราจะต้องได้เตรียมความพร้อมไม่ใช่ไปเอามือตบไม่ใช่ประทานโทษเอาตีนตบแป๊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 บแล้วเขาก็ไล่ฆ่าไล่ยิงเราไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้น พี่น้องที่อยู่ที่นี่ขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันแบบสงบเรียบร้อยผมเชื่อว่าไปถึงที่โน่นแล้วพวกเราจะหัวใจอิ่มเอมแล้วก็จะมีหัวใจพองโตไปเจอพี่น้องเราจากทั่วสารทิศขอให้เราคงความคำว่าแดงปากน้ำแดงสมุทรปราการหรือว่าแดงของพวกเราที่อยู่ที่โซนตะวันออกแถวนี้ขอให้เข้มแข็งแล้วก็ภาคภูมิใจของเราภาคภูมิใจในความเป็นนักสู้ของเราที่ปากน้ำเพราะอะไรครับผมได้รับคำชมจากทั่วประเทศจากหลายที่ว่าปากน้ำเสื้อแดงมันเยอะปากน้ำเสื้อแดงแข็งแรงปากน้ำเสื้อแดงพลังเยอะเคลื่อนไหวดีฉะนั้นอย่าให้เสียชื่อพวกเราโดยเด็ดขาดใช่ไหมครับ ปรบมือให้หน่อย นะครับปรบมือให้หน่อยขอให้พวกเราเรียกว่าผ่านภารกิจนี้ไปโดยได้ดีแล้วก็เรื่องอาหารการกินเหลือที่พักที่นอนก็ขอให้พวกเราปรึกษาหารือกันนะปรึกษาหารือกันมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพวกเราในกลุ่มเราก็จะมีพี่หนุ่มโคราชอาจจะมีแกนนำของเราอย่างพี่วานิชผู้ใหญ่คำพันธ์หรือว่าจะพี่แดงสามวาหรือจะผมวุฒิโมเดลเราไปเราก็คุยปรึกษากับพวกเราก่อนมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรอะไรยังไงขอร้องกันยังไงอาจจะอะไรยังไงมาปรึกษากันปรึกษาแล้วเราก็จะไปปรึกษาส่วนกลางนะครับปรึกษาส่วนกลางครับแล้วก็พูดถึงเอกสารสักนิดหนึ่งครับทุกท่านที่ส่งเอกสารไปแล้ว เป็น สำเนาบัตรประชาชนกับรูปถ่ายแล้วเนี่ยก็เอาไว้ตรงนั้นได้ไม่เป็นไรแต่ท่านที่ ไม่มีก็ถือบัตรประชาชนไปอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีรูปก็ไม่เป็นไรขอเพียงแต่ท่านมีบัตรประจำตัวประชาชนไปเท่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับส่วนท่านที่ส่งเอกสารมาแล้วขอบคุณมากๆเพราะเราจะได้ทำกิจกรรมต่อไปแล้วก็ฝากบอกพี่น้องเราว่าพี่โบ้ฝากบอกว่าเอกสารทุกอย่างทุกชิ้นที่พี่น้องให้ไปจะเก็บไว้อย่างดีปลอดภัยที่สุดครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ